สวัสดีครับ ผมนายปริพัฒน์ เปรุนาวิน แผนกช่างไฟฟ้ากำลัง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใช้ Max 31865 วัดอุณหภูมิ โดยแสดงค่าอุณหภูมิ ไปบันทึกไว้ใน Excel โดยผ่านโปรแกรม LabVIEW ครับ ให้เราทำการ เปิดโปรแกรม Arduino IDE ครับ และให้เราทำการโหลด Library ของ Max 31865 ครับ โดยเข้าที่ Sketch Include Library และ Manage Library ครับ หลังจากนั้นให้เราทำการค้นหา Library ของ Max 31865 โดยการพิมพ์ชื่อ Max 31865 ลงไปเลยครับ และให้เราทำการโหลด Library ของ Max Adafruit Max 31865 Library ครับ หลังจากดาวน์โหลดเสร็จแล้วนะครับ ให้เราทำการเปิด Library ของ Max 31865 โดยเข้าที่ไฟล์ Example และเข้าที่หัวข้อของ Adafruit Max 31865 Library ครับ และเลือก Max 31865 ครับ เมื่อทำการเปิด Library ของ Max 31865 แล้วนะครับ ให้เราทำการ คอมเมนต์ ไปที่ Serial Print Adafruit Max 31865 PT 100 Sensor Test ครับ PT 100 ในที่นี้หมายถึงว่าเมื่อ อุณหภูมิที่ Max 31865 วัดได้ 0 องศา ความต้านทานจะเท่ากับ 100 ครับ โดยการที่เราปิดคอมเมนต์ ไปที่ตัวนี้นะครับ เพื่อให้แสดงค่าเพียงแค่ตัวเลขที่เราต้องการครับ เพราะถ้าเราไม่ปิดตัวนี้ มันจะมีปัญหาในการบันทึกค่าอุณหภูมิใน LabVIEW ครับ และให้เราทำการเปลี่ยนจาก 3Y เป็น 4Y เพื่อลด ความผิดพลาดในการวัดค่าอุณหภูมิของ Max 31865 และ RTD ครับ และเราทำการปิด Serial Print RTD Value ครับ โดยการคอมเมนต์ และทำการปิดการหาค่าทั้งหมดครับ ยกเว้น Temperature ครับ ให้ทำการตบ Temperature ลงมาอีกบรรทัดหนึ่งครับ และทำการปิดคอมเมนต์ทั้งหมดครับ และทำการปิดเงื่อนไข if ทั้งหมดครับ เงื่อนไข if นี้จะแสดงต่อเมื่อมีค่าผิดพลาด หรือ error ครับ ก็จะขึ้นแสดงมาเพื่อเตือนเราครับ แต่ในที่นี้เราจะปิดไว้เพื่อไม่ให้ เกิดผลกระทบหรือความเสียหายกับ LabVIEW ในการบันทึกค่าครับ ให้ทำการ verify code ครับ ทำการอัปโหลดครับ และให้เราสามารถตรวจเช็คด้วยการเข้าที่ Serial Monitor ครับ เพื่อดูค่าอุณหภูมิก่อนที่เราจะลง LabVIEW ครับ ในกรณีนี้คืออุณหภูมิคือ 23 องศาครับ อย่างนั้นให้เราปิดโปรแกรมของ Arduino ครับ และเข้าที่โปรแกรม LabVIEW ครับ เข้าที่ไฟล์ New VI และเข้าที่ในหน้าต่างของ Block Diagram ให้เราทำการคลิกขวาเข้าที่ Structure ครับ นำ while loop ออกมา ให้ทำการสร้างบล็อกครับ และเราทำการคลิกขวาที่ Loop Indication ครับ คลิกขวาแล้วก็ Create Control ครับ เพื่อสร้างปุ่มในการหยุดการทำงานของ while loop ครับ จากนั้นคลิกขวาเข้าที่ Instrument Serial ครับ ให้นำ Configure Port ออกมาครับ ในการเพื่อสร้างสิ่งที่ไว้เลือกพอร์ตในการทำงานครับ จากนั้นคลิกขวาเข้าที่ Visa Resource Name เลือกหัวข้อของ Create Control ครับ และให้เราไปที่ Baud Rate ครับ เพื่อตั้งให้เราไปที่หัวข้อของ Baud Rate เพื่อตั้งค่า Baud Rate ครับ เพราะ Max 31865 สามารถอ่านแสดงค่าได้ที่ Baud Rate 115,200 ครับ ให้เราทำการเปลี่ยน Baud Rate จาก 9,600 เป็น 115,200 ครับ และให้นำขาของ Configure Port คือขา Resource Name Out และ Error Out เข้าที่ while loop ครับ คลิกขวาครับ เข้าที่ Instrument Visa ครับ ขออภัยครับ นี่เข้าหัวข้อของ Read ให้นำ Read ออกมา และให้เอานำสายที่อยู่ข้างๆของ while loop มาต่อที่ Visa Resource Name Read ครับ ขา Error In นี่ครับ ให้นำต่อเข้าครับ ให้เราไปที่หัวข้อของ Byte Count ให้ทำการคลิกขวา ไปที่หัวข้อของ Create Constant ให้เราตั้งค่าเป็น 10 ครับ จากนั้นให้นำขาของ Resource Name Out ไปต่อที่ while loop ครับ และ Error Out ต่อที่ while loop เหมือนกันครับ จากนั้นให้ทำการคลิกขวา เข้าที่ Instrument Serial และนำโค้ดออกมาเพื่อปิดการทำงานครับ จากนั้นให้คลิกขวาที่ Rebuffle Create Indicator ครับ และคลิกขวาให้นำ Scan from String ออกมาที่อยู่ในหัวข้อของ String ครับ และให้เราทำการนำขาของ Input String ของ Scan from String เข้าที่ Rebuffle และคลิกขวาที่ Format String ครับ จากนั้นให้เลือกหัวข้อของ Create Constant ให้เราพิมพ์ไปว่า %4G ครับ จากนั้นให้เรานำขา remaining string ไปต่อที่ while loop ครับ และให้เราไปที่หน้าต่างของ Front Panel ให้เราจัดอุปกรณ์ทั้งหมดที่เด้งขึ้นมาในหน้านี้ครับ ให้เป็นระเบียบเพื่อง่ายต่อการใช้งาน ให้เราหาคลิกขวาไปที่ Numeric และให้นำ Numeric Indicator และ Meter แล้วก็ Thermometer ออกมาครับ เพื่อใช้งานในการแสดงค่าอุณหภูมิครับ และไปที่หัวข้อของกราฟ ให้นำ waveform chart ออกมาครับ และตั้งสเกลของ waveform chart เป็น 100 และมิเตอร์ด้วยครับ จากนั้นคลิกขวาที่ waveform chart ให้เราไปที่หัวข้อของ Y scale แล้วให้ทำการนำติ๊กของ Auto Scale Y เพื่อที่เราจะล็อกสเกลครับ เพื่อง่ายต่อการอ่านค่า จากนั้นให้เรากลับไปที่ของหัวข้อของ Box Diagram ให้เรานำการอุปกรณ์ที่เราเลือกมาเมื่อกี้นี้มาเรียงกัน แล้วก็ต่อเข้าที่ขา Input 1 ของ Scan from String ครับ เราจากเราที่ต่ออุปกรณ์ไปแล้วนะครับ ให้เราทำการคลิกขวาเข้าที่หัวข้อของ Timing ครับ ให้ทำการเลือก Time Delay ออกมา และให้เราคลิกขวาที่ Delay Time ครับ เลือกหัวข้อของ Create Control เพื่อที่จะไว้เลือกปรับเปลี่ยนเวลาผ่านหน้าของ Front Panel ครับ เพื่อง่ายต่อการปรับค่าเวลาครับ จากนั้นคลิกขวาเหมือนกันครับ เข้าที่ไฟล์ IO ให้นำ Write to Instrument File ออกมาครับ เพื่อบันทึกค่าครับ จากนั้นให้เราทำการเลือกสถานที่ที่เราเก็บไฟล์ครับ ในกรณีนี้ผมเก็บไว้ที่ Document ครับ เพื่อง่ายต่อการค้นหาของผม จากนั้นก็ตั้งชื่อไฟล์ครับ และในโหมดของ if a file already exists ครับ ให้ทำการเลือกที่หัวข้อของ overwrite file ครับ ส่วนหัวข้อของ file format ให้เลือกเข้าที่ Microsoft Excel ส่วน X value ให้ทำการเลือกเข้าที่หัวข้อของ one column only ครับ และคลิกขวาเข้าที่หัวข้อของ Trimming เหมือนเดิมครับ ให้นำ F time ออกมาครับ คลิกขวา เลือก Boolean นำขา and ออกมาครับ และให้เรากลับไปที่หน้าของ Front Panel อันนี้คือที่ไว้สำหรับปรับค่าเวลาของ Delay Time นะครับ ส่วนให้เราคลิกขวาครับ ให้เราไปที่หัวข้อของ Boolean ให้ทำการเลือกไฟ LED กับ Push Button ออกมาครับ และเราทำการเปลี่ยนชื่อของไฟ LED กับ Push Button เป็น Record ครับ เพื่อที่จะได้รับรู้ว่าสิ่งพวกนี้ไว้ควบคุมและแสดงสถานะอะไร จากนั้นให้เราไปกลับไปที่หัวข้อของ Block Diagram ให้นำหลอด LED กับ Push Button ครับ จากนั้นให้เราทำการต่อ Push Button เข้าที่ขา Y ของ AND และให้นำ F time ต่อเข้าที่ขา X ของ AND ครับ และให้นำขาออกของ AND ไปเข้าที่ Enable ครับ และให้นำหลอด LED เข้าที่ขา AND อีกทีครับ และให้นำขา Signal ของ Write to Instrument File ไปเข้าที่ขา Input 1 ของ Waveform Chart ครับ จากนั้นให้เราไปที่หน้าของ Front Panel ให้ทำการเลือกพอร์ตครับ และทำการกด Start ครับ หลังจากนั้น LabVIEW ก็จะเริ่มทำการบันทึกค่าครับ ให้ทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะครับ เพื่อทำการบันทึกค่านะครับ หลังจากที่เราทำการบันทึกค่าสักพักหนึ่งแล้วนะครับ ให้เราไปที่ไฟล์ Excel นะครับ ที่เราได้ทำการเซฟไว้ครับ ในกรณีนี้ผมเซฟไว้ที่ Document และชื่อไฟล์ของผมก็คือ RTD Max 31865 ครับ ให้ทำการกดเข้าที่ Excel ครับ กรณีที่ช่องแรกนั้นขึ้นอย่างนี้นะครับ ให้ทำการขยายช่อง A มาครับ เพื่อแสดงวันเวลานะครับ ในการบันทึกค่าอุณหภูมินั้นๆ และเราจะทำการสร้างพล็อตกราฟ เพื่อแสดงกราฟเส้นของค่าอุณหภูมิที่ขึ้นนะครับ ให้ทำการครอบช่องของอุณหภูมิทั้งหมดครับ ที่เราต้องการแสดงว่าเราต้องการแสดงไหนถึงไหนครับ จากนั้นให้เราไปที่หัวข้อของ แทรกครับ เข้าที่แผนภูมิแนะนำ ให้เราไปเข้าที่หัวข้อของ แผนภูมิเส้น และให้เราเลือกรูปแบบของกราฟที่เราต้องการครับ จากที่เห็นนะครับ กราฟนี้จะแสดงเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าอุณหภูมิที่เริ่มมาคือ 23 องศา จากนั้นวัดไปเรื่อยๆ ก็ตกมาที่ 22.9 แต่จากนั้นก็กลับไปขึ้นที่ 23 เหมือนเดิมครับ แล้วก็ตกลงมาเรื่อยๆครับ อันนี้อุณหภูมิขึ้นอยู่แต่ละพื้นที่ในการวัดนะครับ ไม่เกี่ยวกับว่า เกิดข้อผิดพลาดหรืออะไรทั้งสิ้น ขึ้นอยู่กับพื้นที่ที่วัดครับ บางพื้นที่อาจจะมากกว่า 23 ก็ได้ครับ เพียงเท่านี้ก็ จบ การรายงานของผมไว้เพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณที่รับฟังและรับชมครับ ขอบคุณครับ